เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ครูบาโตยังเชื่อมเสาอยู่บริเวณนี้ เสิร์ชช้างไทยก็อยู่ แต่งสีอยู่บริเวณนี้เหมือนกัน ส่วนด้านบนโน้นกมลชนกมิตรสูงเนิน สมณเณรประดุกสมณเณรภูเบศแม่ชี อุตมะธรรมาสังฆมิตา แล้วก็เชิดใจทน กมลชนกก็นำสมณเณรทาสีแล้วก็ช่างแดงก็ ทำรูปร่างของ วาโยอยู่นะ แล้วคุณโยปฏิวัติก็ดูเรื่องไฟให้นะ ก็ทำงานกันอยู่บริเวณนี้กันอยู่เลยพ่อประสิทธิ์แม่ลิ้นทอง ยังอยู่ อันนี้แสงดาวกองสันเทียก็ยังอยู่บริเวณนี้ บริเวณนี้เขาทำงานอยู่ด้านล่างนะ ด้านล่างมีงานอยู่
แต่เช้าค่ะท่านพ่อ พอนรงค์จะมาแต่เช้า
ตานีอยู่นั้นแล้วก็แต่งปูนอยู่แม่ชีนรินทาก็แต่งปูนอยู่กับผาหนูสุรศักดิ์เติมงาม เสาต้นนี้ หนึ่งสมนึกสมศรีสุขและวารุณีหอไทยสงฆ์ก่อขึ้นมาใกล้จะถึงแล้ว ก็ปริมๆแล้วล่ะใกล้จะเสร็จแล้วนะ ก็โผล่ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะก็เพราะว่าตรงนี้มันมีนั่งร้านเยอะมันก็เลยยาก นั่งร้านเยอะก็เลยยากพ่อประสิทธิ์ไปยังแสงดาว พ่อประสิทธิ์
ไปข้างล่างแต่แกคงยังไม่ไป
ยังไม่ได้กลับนะใช่ไหม นี่ก็เป็นหน้างานที่ หลายๆคนได้ช่วยงานช่วยการกันในบริเวณนี้ ก็ตามภาพเลยนะยัง ลุยๆงานกันอยู่ยังลุยๆงานกันอยู่บริเวณนี้ นี่ก็เนี่ย หนึ่งก็ลุยเอาซะจน เรียกว่าแถวนี้ทั้งแถวเลย6ต้นนี่ก็ต้นที่6แล้วนะ ยังเหลือต้นโน้นพรุ่งนี้ก็ก่อขึ้นมาอีก ต้นโน้นเขาก็เททับหลังไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้หน้างานจะได้เห็นว่า ยังใส่ใจกัน ยังทำการทำงานกันอย่างขมักเขม้นกันอยู่ ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ถวายงานกัน เต็มกำลังความสามารถนะ ทุกคนก็ทำงานแม่ชีวิริยธราจารุเหรอ จารุอยู่ตรงนี้จารุธรรมาอยู่ตรงนี้ ส่วนตานีอยู่ตรงนี้นะ ตานีร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิสักเพลงหนึ่ง
ดุจสวรรค์ชั้นฟ้าเมื่อเขาเมียงมองช่างงามเรื่องรองเข้าสู่คลอง มหาบุรุษ
แสงดาวทำหน้าตาทำตาปริมๆเหมือนตัวเหี้ยเลย
ว่าอยากได้ฟังที่ว่าน้ำตาก็ไหล
เมื่อกี้ทำตาปริมๆเหมือนตาเหี้ยเลยวะ แสงดาว
ตานี้ เอาพระมหาธีรนาถนะ
อยากได้น้ำตาก็ อะไร
อะไร
อะไรนะเราแบบคนแก่
น้ำตาก็ไหลหัวใจก็ร้องนะ
พระมหาธีรนาถแปลว่านักปราชญ์อยู่เทิงภูผา
อยู่ถึงภูผา
กุมหัวใจ
ใจศรัทธา
ชาวประชา
เข้าวัดเข้าว่า
เข้าวัด ได
ได้เป็นแสนแสน
้ พระธาตุจอมธรรม
ได้เป็นแสนไม่พอนะสร้างไป7 ล้านแล้วเนี่ย ฮะ8 ล้านแล้วเนี่ยแสงดาว
ท่านพ่อต้องบอกเยอะๆเท่าไหร่
ฮะ
ท่านพ่อต้องบอกว่าเยอะๆ
บอกว่าเยอะๆนะใครจะทำล่ะแสงดาวก็มีแต่พวกเรานี้ ดูหน้างาน
คุณหนึ่งเหมาหมดเลยค่ะท่าน
โอ้โห
เหมย
เหมยก็เจ๋งกันเลย
แล้วก็ตานีค่ะ
6 ต้นเจ้าค่ะท่านพ่อ
6 ต้นเหมาเลย
เหมาหมดเหมาหมดตอนนี้นั่นแหละพี่
อันนี้เป็นหน้างาน
อะไร
มา
เอามันมีให้บทให้พรด้วยนะ
50 50
ค่ะ
ให้พรญาติโยมหน่อยให้พรญาติโยมหน่อยที่เป็นบทมงคลใจเนี่ย
บทมงคลใจบทนั้นท่านพ่อต้องพูดเองเจ้าท่านพ่อต้องกล่าวเองเจ้าค่ะ
เหรอเอางั้น
แต่อีกบทหนึ่งอะหนูจำไม่ได้ ท่านพ่อลองกล่าวดูสิเจ้าค่ะ
เอาเกินให้หน่อยเดี๋ยวท่านพ่อ
บุญสั่ง
จำไม่ได้กัน
หนูจำอันนี้ได้แล้วค่ะ บุญสั่งมหาวิหารพุทธปรินิพพานนี้
แมน เมื่อวานเนี่ย
ให้เป็นจังดังเงาติดตามหมู่เจ้าไปสุวรรณบ่มีเว้น ย่ามว่าหมู่เจ้าเล่นหมู่เจ้าเต้นแลนหมู่เจ้าแอะแอนฟอนบุญนี่ก็แลนนำท่านเจ้าตนลงหวยอีหยังกว่าค่ะท่าน
ผู้ผาหลายลัน
ตามความหมายพาลันแลนก่อน
แสงดาวเคลิ้มเลย ทำตาปิ่มๆยังกระตัดหน้าตะกวดเลย ยังกับปลาบู่
เอา28ไม่เอา 50
คนอะไรหน้าเหมือนปลาบู่
50อีก
ฮะแสงดาว
50 อีกก้อนหนึ่ง
นี่จะหัวเราะไปทำไม เมื่อวานยังเศร้าโศกอยู่วันนี้หัวเราะคนบ้าวอเลยวันเนี้ย
ขอบคุณยวัฒน์คะ
เมื่อวานเศร้าโศกน้ำตาท่วมวัดวันนี้หัวเราะ
ความสุขหลาย
มีความสุขแสงดาวก็จะเทเสาก็มีความสุขแหละ
ก้อนหนึ่ง
เขาได้ทำงานก็มีความสุข
อีก2 ก้อนพี่
ของก้อนเหรอคะ
2ก้อน
นี่กำลังจะตัดละยังกำลังจะตัดละ
28
หนึ่งก้อน
28 1ก้อน
อันนี้หน้างานที่ทำงานกัน
28 หนึ่งก้อน50หนึ่งก้อนค่ะ
สามเณรก็ วันจันทร์ก็ต้องไปเรียนหนังสือแล้วก็ รีบทำงานเณรก็บอกว่า ทำอะไรไว้เยอะๆพอเดี๋ยวต้องไปเรียนหนังสือต่อแล้วต้องสึกไปเรียนหนังสือแล้วนะสามเณรก็รีบทาสีกันสนิมรีบทำงานถวายแรง ก็เป็นการเป็นงานการทำอยู่ตรงนี้นะช่างแดงก็โหลุยอยู่ตรงนู้น เสือช้างไทยก็ไม่ระย่นระย่อเหมือนกันนะ คุณโยมปัญญวัฒน์ก็คงกลับดึกวันนี้ โยมปัญญวัฒน์ก็คอยตัดส่งลงไป คอยกลับดึกเหมือนกันคุณโยมปัญญวัฒน์นะ นี่เป็นหน้างานที่เขาทำงานด้วยความสุขกายสบายใจ แล้วเขาก็จะเอาให้สำเร็จตรงเสาต้นนี้ต้นที่6
มีน้ำใจ
มีความศักดิ์สิทธิ์มีน้ำ
แม่แสงดาวขอน้ำตาทีไหล
อันนี้ก็เป็นหน้างานที่เราได้เห็นงานกัน เสือช้างไทยกับครูบโตอยู่บริเวณนี้ แสงมาบมาบนี้ก็คือครูบโต ครูบโตเล่นเตโชกสิณนะ เป็นคนออกแสง พระมีแสงมาบมาบกับครูบโตนี่แหละ เนี่ย ไม่ใช่เล่นๆนะ มันเสิร์ชแต่งอยู่ตรงนู้น อันนี้คือหน้าการหน้างานที่ทำการทำงาน มองไปด้านล่างก็จะเห็นว่า ยังลุยกันอยู่เลยตรงบริเวณนั้น นี่คืออัปเดต 11 มิถุนายน รอบโอทีบุญนะ 11 มิถุนายนรอบโอทีบุญกลางคืน สร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็สามารถร่วมบุญร่วมกุศลได้ ตามเบอร์บัญชีที่บูมมิวตี้เขาโพสต์ในเครดิตไทยที่พระอาจารย์พูดที่ Facebook ได้บุ๊กไลน์นี้ก็สามารถที่จะร่วมบุญได้ ยังไปกันยาวๆในวันนี้นะ พระท่านก็ยังทำงานอยู่ อันนี้ทำเป็นไม้ไผ่ทำเสาเป็นไม้ไผ่ทั้งหมดนะ เดี๋ยวจะเป็นไม้ไผ่ทั้งหมดแล้วก็เป็นไม้ไผ่ที่สวยงามด้วยนะ ครูบาโตก็จะอยู่กับฝุ่นพวกนี้อยู่กับควันพวกนี้ตลอดเวลาทีเดียว เป็นงานที่ท่าน รักที่จะสร้างมหาวิหารให้สำเร็จนะ นี่คืองานนี่คืออัปเดต ของหน้างานในวันนี้ขอเจริญพร